ณหมู่บ้านเล็กๆ ในหุบเขา มีชายแก่คนหนึ่งชื่อว่าลุงบุญมี ใครๆ ก็รู้จักเขา เพราะลุงบุญมีชอบกินเหล้าแทบทุกวัน ทั้งเช้า เที่ยง เย็น จนเมาตลอดเวลา เด็กๆ มักวิ่งหนีเมื่อเห็นเขาเดินโซเซมา ก่อนหน้านี้ ลุงบุญมีเคยเป็นคนอารมณ์ดี มีเสียงหัวเราะ มีเพื่อนมากมาย แต่เมื่อเขาติดเหล้าทุกคนก็เริ่มถอยห่าง เสียงหัวเราะก็หายไป มีแต่ความเหงาและเศร้าปกคลุมใจเขา วันหนึ่ง ลุงบุญมีเมาเหล้าแล้วไปโวยวายในตลาดทำข้าวของชาวบ้านตกแตก เพราะขาแม่ค้ารู้สึกเบื่อหน่าย และเริ่มไล่เขาออกจากตลาด เด็กหญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าหนูเม มองลุงบุญมีด้วยแววตาเศร้า เธอพูดขึ้นว่า ลุงเคยยิ้มให้หนู ตอนนี้ลุงดูน่ากลัวจังเลย คำพูดสั้นๆนี้แทงใจดำลุงบุญมี จนเขานั่งลงร้องไห้เงียบๆข้างถนน คืนนั้นลุงบุญมีฝันว่าได้เจอกับพ่อแม่ที่เสียไปแล้ว ท่านมาบอกว่า ลูกเอ๋ย ชีวิตมนุษย์สั้นนัก จงใช้เวลาให้ดีเถิด เมื่อสะดุ้งตื่น ลุงบุญมีรู้สึกใจหวิว แล้วเริ่มคิดถึงความหมายของชีวิต ลุงบุญมีตัดสินใจวางขวดเหล้าทิ้ง แล้วพูดกับตัวเองว่า เราต้องหยุด เราต้องเปลี่ยน เป็นวันแรกที่เขาไม่แตะเหล้าเลย แม้จะรู้สึกทรมาน วันต่อมาลุงบุญมีเดินไปวัดเงียบๆ เพื่อขอคำแนะนำจากหลวงพ่อ หลวงพ่อพูดเพียงว่า ถ้าโยมอยากเปลี่ยนจริง จิตใจต้องเข้มแข็ง ลุงบุญมีพยักหน้าเบาๆ น้ำตาคลอ ลุงบุญมีเริ่มช่วยงานวัด กวาดลาน ปลูกต้นไม้ ล้างห้องน้ำ เด็กๆ เริ่มมองเขาใหม่ และเริ่มเรียกเขาว่า ลุงบุญมีใจดี ผ่านไป3 เดือน ลุงบุญมีเลิกเหล้าได้จริงๆ เขาดูแข็งแรงขึ้น มีสีหน้ายิ้มแย้ม หนูเมเดินมาหาเขา แล้วพูดว่า หนูดีใจที่ลุงกลับมายิ้มได้อีกครั้งค่ะ ลุงบุญมีเดินไปหาหลวงพ่อ แล้วพูดว่า หลวงพ่อครับ ผมอยากบวชครับ ผมอยากใช้ชีวิตที่เหลือให้เป็นประโยชน์กับคนอื่น วันบวชของลุงบุญมีมาเยือนอย่างเรียบง่าย ชาวบ้านมากันเต็มวัด เด็กๆมอบดอกไม้ ใครๆก็ยิ้มด้วยความยินดีที่เห็นลุงบุญมีในผ้าเหลือง พระบุญมี ชื่อใหม่ของลุงบุญมี มักนั่งสอนเด็กๆว่า ชีวิตเราเลือกได้ อย่าปล่อยให้ความเคยชินพาไปผิดทาง ถ้าพลั้งพลาดจงกลับตัวก่อนจะสายเกินไป หมู่บ้านกลับมาสงบสุข เด็กๆมีรอยยิ้ม พระบุญมีเป็นที่รักของทุกคน ใครจะคิดว่า ชายที่เคยเป็นขี้เมา จะกลายเป็นพระผู้เมตตาได้ขนาดนี้ ดั่งคำที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ธัมมังจารี สุขังเสติ แปลว่า ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ลุงบุญมีในยามที่ยังติดเหล้า ใจเขาไม่มีความสุขเลย แต่เมื่อเขาเริ่มหันมาเดินตามทางธรรมะ ชีวิตของเขาก็สงบสุขขึ้นเรื่อยๆ ธรรมะได้รักษาใจของเขาให้อยู่อย่างสงบและมีคุณค่า กัมมุนาวัตตีโลโก แปลว่า สัตว์โลกทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ตอนที่ลุงบุญมีเมาและสร้างความเดือดร้อน เขาก็ต้องรับผลของการกระทำนั้น ไม่มีใครคบ ไม่มีใครนับถือ แต่เมื่อเขาเปลี่ยนตัวเอง ทำดีต่อเนื่อง ผลแห่งกรรมดีก็เปลี่ยนชีวิตของเขาให้กลับมาสดใสได้อีกครั้ง